สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้ทางช่องของเราพาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพรใกล้ตัว นะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือพุทธรักษา นะครับประโยชน์และสรรพคุณทางยานะครับ เหง้าใต้ดินและลำต้น รสฝาดคืนแก้โรคตับอักเสบ แก้ตัวเหลือง บิดเรื้อรังกระอักเลือด ตกขาวประจำเดือนมาไม่หยุดประจำเดือนไม่ปกติและแผลบวมอักเสบ แก้ไอแก้วัณโรคบำรุงปอด นะครับยาฝาด นะครับ สมาน แก้อาเจียนเป็นเลือด ดอก นะครับรสฝาดเย็น ห้าม เลือดในบาดแผลและแผลที่มีหนองเมล็ด ก็สามเมล็ดสามารถที่จะมีรสเมาเย็นแก้อาการปวดนะครับ นี่ก็คือพุทธรักษาที่เราเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ มีสรรพคุณทางยาดังที่กล่าวมานะครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ